เอาละครับผมก็สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมจะสู่รายการ Shining Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Wave 125i นะครับผม Huawei 125i ตัวโฉมใหม่นะครับผมซึ่งก็จะเป็นสีลักษณะตามนี้ครับผมมีตั้งแต่110ถึง125แต่วันนี้ผมจะพูดถึงตัว125ก่อนนะ ก็ในส่วนของตัว125นะครับผมนี่ ไฟเนี่ย LED แล้วนะด้านหน้า LED แต่ไฟเลี้ยวก็ยังคงเป็นไฟหลอดเดิมคือมันเปลี่ยนหลักๆก็แค่สีอะ ก็ได้มาดูสีแหละว่าสีเป็นไงบ้างครับผมเริ่มจากสีขาวก็คือก็จะมีดำตัวนี้ แล้วก็ดำตัวนี้แล้วที่เหลือก็จะเป็นขาวนะครับผมไล่สีใหม่ไล่ step ใหม่นะเวฟ125เนี่ย นี่ครับผม นี่คือการเบรกเขานะครับผมกระจกก็จะเป็นกระจกแบบเดิมผมอยากให้เวฟเขาเปลี่ยนสไตล์กระจกนะ ผมว่ากระจกแบบนี้ <laughs> มันก็ดูเก่าแล้วอะ คือมันใช้มานานแล้วอะกระจกดีไซน์เนี้ยถึงแม้ว่าตัววัสดุเขาจะเปลี่ยนใหม่ไปบ้างแล้วก็เถอะแต่ผมรู้สึกว่าก็น่าเปลี่ยนใหม่นะ แล้วก็อันนี้ก็คือตัวที่จับเขานะครับผมนี่แฮนด์เขาก็ธรรมดาเหมือนเดิม หน้าตาแบบนี้มานานแล้ว แม้กระทั่งโช้คเนี่ยก็ยังเป็นโช้คเดิมนะสีเดิมด้วยไม่มีเปลี่ยนนะ นี่ครับผมปั๊มเบรกก็จะอยู่ทางฝั่งขวามือนะครับผมเป็นปั๊มที่ใช้มานานแล้วนะนี่ใช้มานานแค่ไหนดูนิชิน ปั๊มนิชิน จานก็จานไซส์เดิมนะครับผมนี่ จานไซส์เดิมความหนา3 มิล จานเดิมครับผมเป็นจาน4รูเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพิ่มเติมแต่อันนี้เป็นล้อแบบ ไม่มียางในแล้วนะล้อ tubeless แล้วนี่ ยางเป็นของ ไม่รู้แต่ว่าไซส์ 70/90 ขอบ 17 นะครับผมนี่ เป็นยางของ V-Double นะV-Double V-Double V-Double ยางดีที่ไปเปลี่ยนเถอะถ้า คุณไม่ใช่สายทั่วไป นี่ครับผม อันนี้ก็คือหน้าปัดนะครับผมนี่เป็นดิจิตอลในตัวของพวกเรือนไมล์แล้วนะแต่ว่า ตัวความเร็วตัวอะไรก็ยังเป็นคงเป็นเข็มนะครับผมนี่รวมถึงพวก เกียร์พวกอะไรต่างๆนี่ก็ยังเป็นตัวแบบ ไฟอยู่ นี่คือประกับทางซ้ายมือนะครับผมซ้ายมือก็มีไฟเลี้ยวแฟร์แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำนะครับผมกระจกก็นี่เป็นสไตล์เดิมที่เคยคุ้นเคยนะครับผม ด้านขวามือก็นี่เลย มีแค่รูเดียว <laughs> ถ้าใครจะดัดแปลงไปใส่พวกแบบนู้นก็น่าจะยากอยู่สำหรับชุดนี้นะ พอมีแค่นี้โล่งๆ ถ้าเจาะมันก็ต้องเจาะให้ยุ่งยากอะเนาะ จะทำพวกแบบไฟผ่าหมากไฟอะไรต่างๆไฟฉุกเฉินเงี้ยก็คงต้องไปใส่ตรงนู้นแทน กุญแจไม่ใช่ smart key แน่นอนว่าเวฟไม่ใช่ smart key อยู่แล้ว แต่ว่า จริงๆก็อยากให้มีนะ อนาคตอยากให้มี แต่ก็เข้าใจได้ มันไม่ใช่ตัวที่ใช้งบประมาณที่สูงเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นลิ้นชักใส่ของนะ เวฟเนี่ยมีลิ้นชักใส่ของด้วยนะ เวฟเดี๋ยวนี้พัฒนานะ จริงๆมันพัฒนามาสักพักแล้วแหละ มันไม่ได้เพิ่งมาพัฒนาตอนนี้หรอกนะฮะ ทีนี้มาดูเบาะเบาะเนี่ยเป็นแบบ หนังนะ มันจะไม่ใช่เบาะแบบเดียวกับพวก คลิกหรือว่าพวกแบบเวฟ110อะไรเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูเบาะของเวฟ110นะ เบาะของเวฟ110เนี่ย ก็จะเหมือนกัน <laughs> แต่ทรงจะไม่เหมือนกัน สังเกตดีๆ ทรงของเวฟ110มันจะเป็นแบบเนี้ย สังเกตทรงไหม แล้วไปดู125นะ125ทรงเขาจะเปลี่ยนไปเห็นไหม มันจะไม่เหมือนกัน125มันจะกว้างกว่า ทรงมันไม่เหมือนกันนะ110กับ125แต่เบาะเนี่ยเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นแบบหนังอะหนังหุ้มอะ จะไม่ใช่เบาะแบบกำมะหยี่ใช่ นี่เปิดออกมาก็นี่คือใต้เบาะนะครับผม นี่ ก็เหมือนเดิมมีไขควงมีนี้ แล้วก็คู่มือ นี่ก็ใต้เบาะครับผมใต้เบาะเวฟเดี๋ยวนี้ใหญ่นะผมขี่เวฟเมื่อก่อนนี่ใต้เบาะใส่อะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ใต้เบาะผมว่ามันแทบจะเก่งกว่าคลิกแล้วอะ <laughs> เทียบลำตรงกว้างนะ ใครได้เวฟไปนี่ก็คือดีเลย แล้วก็ถังน้ำมันจะอยู่ด้านหลัง ใช้ฝาถังเดิม มีครอบไหม ไม่มี <laughs> ไม่มีครอบ นะ นี่ก็คือตัว ในรถของเขานะครับผม นี่ อันนี้ก็คือตัวพวก แป้นเบรกนะครับผม นี่ แล้วก็ยางเหยียบนะครับผม แล้วก็คันสตาร์ท แล้วก็มีที่เหยียบพักเท้าหลัง แล้วก็ท่อตัวนี้ แล้วก็พวกนี้ก็เป็น ตัวดิสไม่ใช่ดิสเบรกหลังเขาเรียกดัมเบรกหลัง ได้มาโช้คก็เป็นโช้คคู่นะอันนี้เขาให้มานานแล้วแหละ แต่ว่าโช้คเขาจะเล็กๆนิดนึง โช้คจะไม่ได้ใหญ่เห็นไหม โช้คเขาจะเล็กๆ เป็นโช้คคู่ก็จริง แต่ว่าโช้คเขาจะเล็กมาก แต่ก็เผื่อรูไว้ใส่ใหญ่ๆอยู่นะ เนี่ย อันนี้ก็คือโช้คเขานะครับผม นี่ ตัวนี้ก็เป็นพวกรายละเอียดต่างๆนะเป็นครอบโซ่เขา โซ่สเตอร์ ต่างๆนะ มาฝั่งนี้บ้างก็พักเท้า แล้วก็โลโก้เวฟ 125i นะครับผม นี่ อันนี้ก็คือตัวปรับเกียร์ครับผม เปลี่ยนเกียร์ แล้วก็ขาตั้ง แล้วก็ขาตั้งคู่ แล้วก็ที่เหยียบนะครับผม ซึ่ง อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำ นี่ ตัวนี้จะเป็นสีดำ มันจะมีสีดำไล่เข้ามาเพิ่มอีกสีหนึ่งนะครับผมสำหรับสีขาวนะ ไฟด้านหลังนะครับผมก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมนะ เป็นไฟกระดูกหมาเขาเรียกว่ากระดูกหมา โฉมกระดูกหมา แล้วก็มีหลอดธรรมดา2หลอด บางคนแบบเดิมมีทับทิมใหญ่ ยังไม่มีทับทิมข้างนะ แต่เวฟเนี่ยถ้าให้ผมพูดนะ วัสดุเวฟเดี๋ยวนี้ มีบางอย่างที่ลด cost ลงไปพอสมควร ถ้าคุณอยากได้เวฟที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอ่ะเวลาที่ มีอะไรต่างๆเสียคุณลองเบิกอะไรที่เป็นปีเก่ากว่านี้ที่ยังใส่กันได้ดู ผมรับรองเลยว่าจะว้าวแน่นอนทั้งผ้าคลัตช์ทั้งอะไรต่างๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าเวฟเนี่ยเป็นรุ่นที่ ถ้าเอาของเก่ามาใส่ดีกว่าเพราะว่าวัสดุเดี๋ยวนี้เขาลด cost ลงไปมากเพื่อให้ราคามันคงอยู่ไม่ขึ้นอ่ะราคาไม่ขึ้นมาก เวฟเป็นรถที่ประหยัดจริงๆทั้งการซื้อทั้งการขาย ก็ยังเหมาะสมอยู่นะสำหรับการเลือกซื้อ ถึงราคาจะ <laughs> อันนี้ราคาที่ศูนย์ฮงเบงฮงนะครับผมถ้าสนใจก็มาอุดหนุนได้นะครับผม ก็ราคาเขาก็มีชาร์จขึ้นตาม ปกติแหละเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับ dealer นะ อันนี้ก็เป็นสีขาวนะสีขาวจะเป็นประมาณนี้ล้อเนี่ยก็เป็นล้อแม็กสไตล์เดิม เอ้ยลืมดูยางหลังให้ งั้นมาดูตัวนี้เลยละกันนี่ตัวนี้ จะเป็นยางหลัง 80/90 ขอบ 17 นะครับผมนี่ ไซส์แบบนี้เลย เป็น V double เหมือนกันนะทีนี้มาดูสีเขียวบ้างสีเขียวเนี่ยผมชอบนะ สีเขียวจะเป็นเขียวแบบ เขียวแบบดีมตรงนู้นหรือเขียวแบบกิโอโน่อย่างเงี้ย เขียวเดียวกันถามว่าสวยไหมผมว่าสวยนะสีเนี้ย ก็จะมีตรงนี้เป็นครอบสีดำ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นสีเขียวจะต่างจากสีขาวที่ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับผมนี่ โลโก้เขาก็จะเป็นโลโก้สติ๊กเกอร์นะเป็น Honda เหมือนกันจะมีแค่คำว่าเวฟนะผมที่เป็นโลโก้นูนออกมา ยุคนี้ Honda หายากแล้วนะโลโก้แบบโลโก้ไม่นูนโลโก้สติ๊กเกอร์ธรรมดาเนี่ย ไม่ค่อยมีแล้ว นี่ก็เป็นเหมือนเดิมว่าผมสีก็เป็นสีดำ ตัวครอบตัวนั้นอย่างสีขาวก็จะเป็นสีขาวนะ แต่ตัวนี้เป็นสีดำไล่ step ตรงนี้เป็นสีดำแทน แต่กาบตัวนี้ก็ยังเป็นสีดำอยู่ <laughs> ให้สีดำเยอะนะผมว่าไอ้ตัวนั้นน่ะน่าจะให้สีดำเยอะกว่านี้นะเอาตรงๆก็ ถ้าเอาตัวนี้เนี่ยกาบเพิ่มไปไล่สีดำขอบเพิ่มเป็นสีดำเนี่ยผมว่ามิติรถสวยมากเลย เสียดายเนาะอันนี้ที่จับก็เป็นสีดำนะแต่ตัวนึงเป็นสีขาวนะ นี่ถ้าเอาชุดสีสลับกันเอาไล่สีดำเพิ่มอยู่ผมว่าสวยเลย นี่ก็คือลักษณะของสีเขียวนะครับผมก็มันไม่ได้มีอะไรมากหรอกเวฟผมถ่ายไปก็คงไม่ได้ อัปเดตอะไรเพิ่มขึ้นนอกจากตัวสีใหม่อ่ะ ลักษณะรถก็ยังคงเป็นแบบเดิมอ่ะ ให้พูดกันตามตรงก็สาวสายแต่งก็สบายใจได้สาวสายไม่แต่งก็สบายใจได้เพราะว่าอะไรเยอะ อะไรเขาเยอะรถเขาดีนะผมพูดเลยเวฟเนี่ยถึงแม้ว่าอะไรต่างๆเขาจะลดคอสลดวัสดุลงแต่ว่า ผมพอเข้าใจได้ถ้าเราพูดกันตามเหตุผลก็คือมันต้องทำราคาให้อยู่ที่อ่ะคุณก็รู้ว่าทุกวันเนี้ยเศรษฐกิจมันไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนเนาะ แต่กลับกันราคาเวฟเนี่ยมันไม่ได้พุ่งสูงแบบเวอร์วังมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะ ถึงแม้ว่าวัสดุมันจะลดลงแต่ก็ถ้าคุณอยากได้เกรดวัสดุที่ดีก็เบิกรุ่นปีเก่ากว่านี้ครับผมบอกเลยว่าซิ่งแน่นอน นี่อันนี้ก็เป็นบางคนเขายาวมากเลยนะ นี่ อันนี้ก็คือสีดำด้านนะครับผม มันก็ไม่ใช่สีดำหรอกมันก็เป็นสีแบบสีเงินเงินสีออกเทาๆอ่ะสีเทาสี grey อ่ะ สี grey ปีนี้ตรงนี้จะเป็นสีดำนะ แต่ปีเก่าๆมันมีตัวสี grey อยู่ถ้าสนใจเบิกสี grey ก็เบิกมานะครับผม นี่เป็นสี grey สวยๆนะครับผมก็ที่ผมเห็นอยู่ก็มี3สีนะครับผม นี่กระจกมีอะไรต่างๆนะ ก็เหมือนกันนะครับผมสำหรับตัว125เนี่ย จะมีตัวนี้กาบตัวนี้ที่เป็นสีเงิน สีเงินแต่ว่ากาบปกติรุ่นอื่นจะเป็นสีดำนะแล้วก็เป็นดำเงาหมดเลยจะมีตัวนี้ที่เป็นสีเงินแล้วเป็นสีด้านด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสีด้านจะมีแค่ตรงนี้ที่เป็นสีดำทำไมเขาไม่ได้สีเงินให้มันหมดวะอันนี้ก็เป็นสีดำนะ พ่วงมา ขออภัยครับแต่ว่าโช้คเนี่ยยังเป็นสีขาวนะ สังเกตดูโช้คเนี่ยเป็นสีขาวทุกต้นเลย แล้วก็ยางเป็น V double เหมือนกันนะครับผมก็ตัวแข้งนี้ก็ยังเป็นสีเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนที่จับตัวนี้ก็เป็นสีดำนะ ไม่ได้เปลี่ยนสีนะ อาจจะมีสีที่แบบไล่ step เพิ่มผมว่าใกล้แล้วแหละจริงๆเวฟแบบเป็นรุ่นที่ใกล้จะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาบ้างแล้วแหละทั้ง110ทั้ง125ผมมันใกล้แล้วเพราะผมเห็นหน้าตาแบบนี้มานานมากแล้วสำหรับเวฟ เนี่ยผมด้านหลังก็ด้านหน้าสีก็เป็น1 pot นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมมันไม่ได้มีอะไรมากอะเนาะ ให้ดูหน้าตาใหม่สีใหม่มากกว่า มันไม่ใช่หน้าตาใหม่ด้วยซ้ำอะ ให้ดูสีใหม่ๆครับผม นี่ ก็ประมาณนี้นะครับผมไป ดูด้านหน้าบ้าง นี่ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวไปวางเลขสเปคกันเลยนะครับผมว่าเลขสเปคเป็นไงนะผมป้าย โดยสเปคคร่าวๆของ Wave 125i นะครับผมเครื่องเนี่ย ก็จะเป็นเครื่องเดิมครับผมคือ Honda Smart Engine นะครับผมเป็นเครื่องที่ใช้มานานแล้วก็เป็นเครื่องสูบความร้อนระบายด้วยอากาศครับผมขนาด 125 cc มาพร้อมกับเทคโนโลยียนต์ Honda Smart Engine จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงหัวฉีดอัจฉริยะ PGM-FI ครับผมมาพร้อมตัวถังน้ำมันขนาด 5.4 ลิตร ที่สามารถเคลมระยะทางวิ่งได้อยู่ที่ 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม โดยช่วงล่างครับผมหรือว่าพวกโช้คต่างๆครับผมโช้คหน้าเนี่ยก็จะเป็นโช้คเดิมนะครับผมโช้คปกติเลยส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นโช้คคู่ครับผมแต่ขนาดโช้คคู่เนี่ยจะเป็นโช้คที่ไม่ได้ใหญ่มากนะส่วนโช้คหน้าก็จะเป็นโช้คสไตล์เดิมครับผมไม่ใช่โช้คกลับนะส่วนปั๊มเบรกเนี่ยด้านหน้าก็จะเป็นระบบปั๊มเบรก1 pot นะครับผมที่อยู่ทางขวามือในส่วนของด้านหลังก็จะเป็นดรัมเบรกนะครับผม แล้วก็ตัวของยางเนี่ย จะใช้ยางขนาด 70/90 ขอบ 17 ในส่วนของด้านหน้านะครับผมส่วนด้านหลังจะใช้เป็น 80/90 ขอบ 17 นะครับผมโดยล้อที่ ตัวที่เรารีวิวอยู่นี่ก็คือเป็นล้อ แม็กนะครับผมไม่ใช่ล้อซี่ลวดนะครับผมตัวซี่ลวดเนี่ยจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมไฮไลท์หลักๆของเวฟ125นะครับผมนอกจากในเรื่องของการประหยัดน้ำมันก็จะมีในเรื่องของการเก็บของสัมภาระใต้เบาะที่สามารถเก็บหมวกได้ขนาดที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็จะมีช่องใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำ1ช่องนะครับผมอันนี้เนี่ยถือว่าดีเลยนะในส่วนของไฟด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมก็คือเป็นระบบ LED นะคือเวฟตัวนี้เป็นเวฟที่ได้ LED ทั้งไฟหน้าและไฟหลังแล้วในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ยเสียดายที่ยังเป็นหลอดไส้อยู่ยังไม่ใช่ LED นะ รุ่นที่มีจำหน่ายทั้งหมดนะครับผมจะมีทั้งหมด2รุ่นย่อยนะครับผมได้แก่รุ่นที่เป็นล้อซี่ลวดนะครับผมจะมี2สีก็คือสีแดงดำและสีน้ำเงินดำนะครับผมซึ่งเราก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าไม่เห็นตัวนี้นะครับผมจะมีราคาแนะนำอยู่ที่ประมาณ 56,000 นะครับผมและรุ่นที่เราถ่ายไปทั้งหมด3สี4สีนะครับผมก็เราไม่ได้ถ่ายในส่วนของตัว สี ที่เป็นสีดำน้ำตาลนะครับผมสีนี้เราไม่เห็นนะแต่อีก3สีที่เหลือเนี่ยเราได้ถ่ายได้แก่สีเขียวดำสีขาวดำแล้วก็สีเทานะครับผมจะมีราคาแนะนำอยู่ที่ 58,000 นะครับผม
สำหรับวันนี้ผมกับเวฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยผมจะไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม